สวัสดีค่ะ มาพ้อกับแม่แอ๋วกับน้องอันอีกแล้วค่ะ <laughs> มื้อนี้ลูกสาวซื้อขนมกุยช่ายมาฝากพี่น้องเจ้าประจำแม่แอ๋วมักกิน ลูกสาวมาหาเนาะค่ะเนาะ <laughs> เขาซื้อกุยช่ายมาฝาก มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน <laughs> เขาซื้อมาฝากแม่เลยว่าเอ้าถ่ายคลิปถ่ายคลิปว่าซั่นดอก <laughs> โดนๆได้ถ่ายคลิปนำกันเนาะจ้ะเนาะมาค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ
เอาเพิ่นแถมมัน มาจิ้มแขวนำ
เออนี่แหละมันแถมมาในนี่นะ แถมมาในตะเกียบเลย มาค่ะพี่น้อง มีใส่กุ้ยช่ายใส่ไอ้อิหยังน่ะมันเขาเอิ้นมันอิหยังบ่
มันม่วง
เออมันม่วงแล้วก็ฟักทองเนาะค่ะเนาะ มาค่ะแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ตึง
แม่ชอบกินใส่อัน กุ้ยช่ายเนี่ยค่ะ
โอ้ยมันสิเหี่ยอย่าฟ้าวเด้อ โอ้ยน้องสิเหี่ยไหม
ของโปรดแมวจ้ะ <laughs> เจ้าประจำเลยค่ะนี่ ลูกสาวมาซื้อมาฝาก ซื้อมาฝากทุกครั้งแต่ว่าแม่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายคลิป ครั้งนี้เลย ขอถ่ายคลิปจักหน่อย มาพี่น้อง แซ่บแซ่บ กุ้ยช่ายนี่มันเป็นยาเลยจ้ะเนี่ย กินให้เป็นยาก็เป็น กินให้เป็นผักก็เป็นจ้ะ แก้อิหยังบุแม่ลืมแล้วแต่ว่ารู้ว่ามันเป็นยา <laughs> กินได้บ่ล่ะน้องอัน
ไอเส้นปั๊มนี่
ครับจ้ะ มื้อนี้สิไปสามเขา ก็จังฝนสิตกอีกนะพี่น้อง อันนี้ใส่มันม่วง <laughs> จิ้มเอาเลยโลด
เต็มปากเต็มคำเลย
ลืมเอาส้อมมาจับเนาะ ใส่มันม่วงแซ่บพี่น้อง ฟักทอง นี่คือหยิบบ่ได้ว่ะน้องอัน
แม่ใส่มันแตกอ่ะ
แต่มันแตกคีบแบบเนี้ยคีบแบบนี้นะ
มันเหลวออก <laughs>
อืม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 
บ่ได้อะแม่
ลุกไปส่วนไป
ตาบ่
ต้องข้างล่าง น้องอันไปสอนมา พี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
อันนี้ใส่ เธอลองใส่นั่นไปใส่ฟักทองเธอลองยัง
ลองวังหันข้ามวังหันเลยของไอ
เต้
ข้ามที่สอง
อร่อยบ่ใส่ฟักทอง
อร่อย
<coughs> เจ้านี่เด็เขาคิ้วเอาผู้เดียวพี่น้อง เขาคิ้วสื่อผลได้นี่ มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน <laughs>
แบบนี้ อืม
ซุมื้อนี้ตะเกียบท่านสมัยเนาะ ไม่มากินฟันแถมมาพร้อมพี่น้อง ในถุงตะเกียบ
แมนอยู่ดีดี
คือดีแท้คือท่านสมัยแท้ เขาบ่เหียขานแพ็กเนาะ
อือฮึ กินยังไงคะมันคือไงวะ
เอาซ่อนจักเอา กินบ่ได้เอาซ่อนจักเอา <laughs> อยากอายกล้องเตล่ะ
อืมมันต้องกินงามๆในเต็นเนาะ
<laughs>
นี่เดได้แล้ว
แม่จักแม่เอาออกดูสันเอ้า แม่ว่าแม่คล้ายๆแม่นั่งผิดทางบ่วะ ใส่กุ้ยช่าย เห็นใบกุ้ยช่ายแล้วคิดถึงกินซุปน้ำไม่สมที่นี่แม่ อร่อยฉ่ำๆพูดแซ่บอีหลีเด้อมัน ใส่กุ้ยช่ายขนมกุ้ยช่าย หน่อยบ่ลูก
ครับ
ครับ มาหาแม่สุกอาทิตย์ด้า
ครับผม
คำใหญ่หลายกับปากกวางพี่น้องเอ้ย
ต้องแบ่ง
มันม่วงก็แซ่บเด้ ใส่มันม่วงก็แซ่บจ้ะ
อืม
มาค่ะ
โอ้เพิ่นให้ใส่เต็มเต็มที่เลย
เจ้านี่ขายดีพี่น้อง เดี๋ยวค่อยคิว เลี้ยงแถวสื่อหมดเลยค่ะไปย่ำเว้น โอ้ย
ได้บ่แม่
<laughs> โอ้ย ให้เอาสวมมานำจ้ะ หน่อยบ่
นั่นครับ
อีเหล่ยางไปเอากาแฟมากินกับแหม่ ไป
หืม
ยางไปเอากาแฟไป กาแฟที่เวฟไปว่าหั่นยางไปโลด
เย็นแล้วมั่งปะเนี่ย
เอ้า อีหล่าสิ
ไอ้ลืมกินค่ะแม่บ่บอกไอ้บ่ถึงเย็นที่
อีหล่าสิเดินทางเอามากินโลด อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะเกลี้ยงจานเลยพี่น้องเอ้ย รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แมวกับน้องอันเด้อค่ะเด้อ
กระดิ่งติ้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 ง
ติ๊งติ๊ง เจอกันพ่อหอมปากหอมคอเนาะจ้ะพี่น้อง คันบ่ทายก็ ทายผู้เดียวตลอด กินกาแฟซะลูก
สิเหงาเหงา
ทายผู้เดียวก็เงาเงาง้อยง้อย <laughs> มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่กับน้องอันเด้อค่ะเด้อ ก่อนจากกันมื้อนี้แม่ก็สิขออวยพร ให้สุขสุขคนมีความสุขความเจริญเด้อค่ะสิเดินทางไปไสมาไสให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเนาะให้มีแต่โชคแต่ลาภมีแต่มิตรสหายรอบข้างรอบแอวเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย